ทีมงานขนก้อนดินไปที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ เช้านี้เป็นเช้าของวันวาเลนไทน์ครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ได้ประสานกับพี่ขันชัย ชมรมอนุรักษ์มวยไทย
เอากระเป๋าเสื้อผ้าแล้วนะผู้บ่าวแล้ว
พวกเราก็มีความยินดีนะครับดีใจครับ ที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน โชว์ผลงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราครับที่เป็นศิลปะภาพวาด ที่ริมโขง ประมาณซอยเก้าซอยสิบนะครับถนนริมโขงครับตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทร์อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ทีมงานทุ่งธรรมวันนี้ ดีใจครับที่จะได้ ไปสร้าง
โอ้ยกระเป๋าใส่เสื้อทุ่งคำเลยเนาะเขาก็เลยเนาะ
ศิลปะ สถาปัตยกรรมธรรมชาติบ้านดินทรงกลมครับ
สถาปัตย์บ้านดิน กับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ชมรมอนุรักษ์มวยไทย ศรีเชียงใหม่ ถนนริมโขงซอยสิบอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย น่าจะเป็นอีกแห่งสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ อุปกรณ์เครื่องมือเลี้ยงชีพสมัยอดีตและอื่นๆ ได้ถูกนำมาวาง พร้อมผลงานศิลปะวาดภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ชวนบุญแสนแผนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนพานพร้าว ก็น่าจะนำมาจัดแสดงในบ้านดินทรงกลมในเร็วนี้ ตามหลักปรัชญาแนวความคิดเฮ็ดโลดคือคิดให้น้อยๆเพราะถ้าคิดมากๆจะเกิดการวางแผนมากคิดจุกคิดจิก จนกลายเป็นเงื่อนไขข้อจำกัดสรุปแค่คิดลงมือทำทันทีไม่ต้องรีรอไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องรองบประมาณใดๆทั้งสิ้นทำไปทำไปดุดไปดุดไปคือแม่งจุดยีทำเสร็จเมื่อไหร่ค่อยเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดจนพี่น้องชุมชนมาร่วมเฉลิมฉลองเปิดงานนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสทีมงานจิตอาสาทุ่งธรรมได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานครับ ขอบคุณครับ